เอาละครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Hd Pixel Gamer กับ Minecraft Onepiece อื้อหือหายเป็นกันแบบเนิ่นนานมากนะอื้อหือ แบบนอนกินลมเดินชมวิวเลย เอ้าใครใครมาขายไอติมวิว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 ตรงนี้ พี่จะขายไอติมเหรอครับ โอ้ยเดี๋ยวพี่โอ้โห คนขายไอติม เดี๋ยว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  เดี๋ยวโอ้โหเจ็บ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 อย่าเพิ่ง เฮ้ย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 โอ้โหนี่ไม่ใช่ไอติมแล้วขายผู้ โอ้โหไม่กอดอะไรวะเนี่ย มันคือ โอ้โห อียังวะนี่ ยูชิมิสุ มันคืออีหยังครับไม่รู้เหมือนกันครับโอ้ใช่ครับตอนนี้ครับผมบุกไม่เรียกว่าบุกต้องเรียกว่าเดินทางครับสอหาแร่ในถ้ำนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าหิวมากนะ คือหิวขนาดนี้นี่ ต้องลองท้องของไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวน้ำมาเดี๋ยวน้ำย่อยเนี่ยมันย่อยกระเพาะเราเอาซะเปล่าๆนะครับ <laughs> กระเพาะจะทะลุก่อนที่จะไปทะลวง เอ่อกองทัพเรือนะ <laughs> เดี๋ยวนะตอนแรกได้ข่าวว่าจะเป็นคนที่จัดการราชาโจรสลัด ไงมาเป็นคนที่จะถล่มกองทัพเรือซะงั้น <laughs> ก็กองทัพเรือมันโจมตีก่อนเนี่ย เฮ้ <laughs> ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคเก็บเก็บเก็บ ไอ้นี่ไม่รู้อะไรครับแต่เอามาก่อนรู้สึกว่าโอโอเย่โอเย่มาก จอกจ้า เสียงปั๊บนะเช็คเสียงโอเคเช็คสเปียร์ไม่ใช่เช็คเสียง โอเคมาเราเก็บของกันก่อนนะครับ นี่แร่อะไรเนี่ย อืมแร่อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงอะไร เฮ้ย what the f โอ้โหแรงแรงเกมมิ่ง ดูนะครับดูนะครับวิธีแกล้งครับแกล้งมอดครับ แน่จริงขึ้นมา แน่จริงขึ้นมา เอาไปกิน จบ เนื้อฟรีมาด้วยครับ แหลมจริงๆเลย อ่ะซอมบี้แกไปก่อน เนื้อนี้กินไม่ได้อ่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ยเยติโอ้ my god อยู่หลงมาจากยุคไหน โอ้ my god โหดจัดประหยัดจริงสิ่งขนองหนาปลาละหล่นคนเหล็กแปะอ่ะเขาเอาพักแปะแล้วเหรอไม่ใช่แหละ โอเคตอนนี้ครับเราหาทางขึ้นบนกันก่อนไหมเฮ้ยแต่นี่แร่อะไรวะผมยังไม่ได้เช็คเลย เออเอาอะไรออกดิ เออ เอออันนี้ไม่ได้อันนี้ออก เฮ้ยโอ้โหเอาเหล็กออก ใช้อะไรคิด อืมโยนเหล็กทิ้งโหรู้สึกถ้ำนี้มันอยู่ไม่ได้แล้ว ถ้ำนี้ไม่แต่แบบ มอนแบบอันตรายอันตรายอ่ะโอ้โหถ้ำนี้มันอยู่ยากครับ อืมหืมมาคิดว่าเป็นอะไรฮะเจ้าป่าเหรอ โอ้โหเราหาทางขึ้นกันดีกว่าครับ โอเค โอ้โหเจ็บซีดถึงขาในอือหือ เดี๋ยววันนี้นะเลือกสายก่อนโอเค เออเนื้อโยนทิ้งไปเลยครับมัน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 ไร้ประโยชน์มากเลย <laughs> เนื้อที่กินไม่ได้ในตอนนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับเนื้อเอ้ยแต่ท่านผมเอาเนื้อนี้ไปเผามันจะได้ป่าวะ โอ้เนาะลอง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  เวแล้วเนื้อนั้นไปไหนอ๋ออยู่นี่โอเค รอครับเตาเผาปึ๊บโยนเข้าไป เผาได้เออ จะได้แบบประทังชีวิตหน่อย รู้สึกว่าตอนนี้เราแบบขาดแคลนอาหารมากครับเดินทางมาแบบยังไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งเลยอ่ะ ตอนนี้ต้องเรียกว่าเป็นนักเดินทางพเนจรนะครับ โอ้โหเดินทางอย่างไร้จุดหมายมากเลยครับเนื่องจากเราสูญเสียผลปีศาจไปนะครับพลังของผลปีศาจไป ก็ต้องทำใจกันนิดนึงนะโอเค กินนี้ก่อนแล้วกันครับ โอเค อิ่มอร่อย ยิ่งกว่าแวะมาเซเว่นอีเลเว่นตึงโฆษณาให้เขาอีก คนดีไง <laughs> โฆษณาให้ทุกที่โอ้ทางออกโอ้ เชี่ยสุดทางออกละโอ้โหเหล็กเพียบ ถึงจะถึงทางออกแต่พี่ยังไม่ออกได้ไหม <laughs> มีเหล็กเพียบอย่างนี้ใครมันจะไปออกลงล่ะโอ้โหไปครับ เดี๋ยวโอ้โหลืมไป อืมเหล็ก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 ของดีมีราคาคนรักษามันเอาไว้อะให้ผม ในบ้านคนนี้ได้ขึ้นไปขุดเติร์ดนะโอเคไปครับ ผมเนี่ย เนิ่นนานแล้วนะที่ไม่ได้มาขุดเหล็กจากเหมืองครับส่วนใหญ่ไปขุดจากไอ้บอลลูนนั่นใช่ไหมไอ้ลูกๆกลมๆใหญ่ๆครับเรียกว่าดาวคอนน้อยนะ <laughs> มันจะน้อยไปไหมเนี่ย แร่เหล็กมีนะครับเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแต่เรามาแบบวิถี original บ้างนะครับ มัวแต่อยู่ที่นั่นโอ้โหแต่เมื่อกี้ในถ้ำมีเยติวะ โคตรโฉดเยติไปเกิดในถ้ำได้ไงวะเนี่ยอือหือ ผมนี่ตกใจเลยโอเคเราขึ้นกันดีกว่าเนาะ โอ้แต่เหล็ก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  <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบครับเหล็กก่อนเหล็กก่อน เออ อย่างน้อยสักกองหนึ่งสักกองหนึ่ง มี <laughs> เท่าไหร่ละตอนนี้ห้าสี่แล้วจ้ะเออสักกองหนึ่งคงไม่ใช่เรื่องยากหรอกครับขุดขุดไปก่อน อย่าโลภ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 เออ เราอย่าโลภเลยครับโลภมากลาภหายครับไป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 ขึ้นกันดีกว่าโลภมากลาภหาย แค่นี้ก็แล้วกันอืมเดี๋ยวโลภไปแล้วเดี๋ยวเราแพ้เอ้ยเดี๋ยวเราแพ้เออนั่นแหละใช้ได้เดี๋ยวเราตายขึ้นมาเดี๋ยวงานนี้ก็ เราเราไม่ควรจะโลภครับไม่ไม่ไม่โลภไม่โลภไม่โลภดีที่สุดแต่ว่าตอนนี้เก็บได้ก็เก็บไปก่อนเนาะอืมเก็บได้เก็บก่อนใช่เก็บได้เก็บก่อนเออ เวละจอก พังคามือเลยโอ้โห เดี๋ยวนะจอก ดีนะเนี่ยเหล็กยังเหลือเนี่ยไม่งั้นต้องตั้งเตาเผาตรงนี้เลยอ่ะโอ้โหแบบลำบากมากชีวิต จะขุดทีนึงนี้ต้องตั้งเตา <laughs> ขุดสิบที่นี่ไม่ตั้งเตาสิบที่เลยผมคงต้องเอาหินเนี่ยมานั่งคราฟแล้วครับ ประหยัดประหยัดเอาหกสี่แล้วแฮะ ขุดไปเพิ่มไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่โลภครับไม่โลภก็แค่เต็มการไว้เฉยๆเขาเรียกว่ามีคนเต็มตัวไงเออเออโอเคไป อ่ะลองเนื้อมากินหน่อยดีกว่าครับ อร่อยไหมนะครับ งอ อร่อยจริงอะไรจริง ไป ขึ้นกันดีกว่า อุ้ยมีเหล็กอีก <laughs> เหล็กยังมีอยู่อะครับ <laughs> คือไม่อยาก <laughs> ก็ไม่อยากจะอะไรหรอกนะ เอาเฮ้ยผมเลยเหล็กล่ะ เลยเลยเลย ก็ไม่อยากจะอะไรกับเหล็กแล้วนะ แต่มันมีก้อนหนึ่งก็ต้องเอาอะนะ มันเป็นธรรมเนียมนะครับ ธรรมเนียม <laughs> จริงๆเห็นเหล็กอยู่ตรงนี้ด้วยนะเนี่ยแต่พอเออพอ เอ้าหิมะตกแล้วเหรอ เราอยู่ประเทศไหนวะเนี่ย แน่นอนว่าไม่ใช่ประเทศไทยครับ ประเทศไทยหิมะตกนี้นี่บอกเลยโลกแตกแล้ว <laughs> ก็มันอยู่ในเส้นศูนย์สูตรนี่หว่า <laughs> มันตกนี่ทั้งโลกคงเป็นน้ำแข็งไปแล้วนะครับ เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่ โอ้โห ลาวาฟรี มีอีกที่ไหน ลาวาสุดใจ มาหาพี่ดีกว่านี่ ไปแล้วครับ ขึ้นดีกว่า หาทางขึ้นหาทางขึ้น ขึ้นแบบ slow life นิดนึงนะครับ โอ้ my goodness มัน ขึ้นตรงนี้เลยก็ได้ ไป โอเค What นี่มันหิมะแล้วเหรอ โอ้โห มาเป็น The Group เยตงเยติ อืม วิ่งมากันเป็นฝูง ยิ่งกับมาทำขบวนพาเหรด อื้อหือ เอาน้ำไม่กิน อืม ลูกผู้ชายครับ ลูกผู้ชาย เจอคนพวกนี้ต้องทำยังไงล่ะครับ เฮ้อ ไม่ต้องถาม วิ่งดิครับ โอ้โห หล่อบ้าอะไร เดี๋ยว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 ใจเย็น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 พวกใจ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 เย็นเย็นเราเป็นคนไทยต้องจำใจให้เย็นเย็นเฮ้ย my god แก แกมากันกี่ตัว โอ้โห อย่ามาซ่าพี่นะ อือหือ พี่มีทั้งสองเท้า โอ้ยนั่นสี่เท้าแปดเท้า โอ้ my god พี่ไม่สู้อะ เหนือก็ไม่มีว่ะ โทษทีนะน้อง พี่เป็นคนไม่สู้คนนะ แต่ถ้าเรื่องรังแกสัตว์นี่พี่ชอบชอบ โอ้ไม่ใช่แหละ เนื้อ เนี่ยแหละ พี่ก็กล่าวว่าจะไม่ทำร้ายใครนะ แต่เนื้อมันต้องมาเป็นที่หนึ่ง โอ้เจ็บ โอเค เนื้อเนื้อ โอ้ Snow Charger จะมาชาร์จอะไรแถวนี้ แถวนี้ไม่มีแบตเตอรี่ สัญญาณหมด เอาไปกิน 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 นั่นแหละ อู้ใช้ได้รัวมากเลยนะเนี่ย อู้วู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 ท่าอะไรวะเนี่ยโคตรโฉด เมื่อกี้ผมเลือกเผ่าอะไรอ๋อมนุษย์เงือกเหรอแสดงว่านี่เป็นท่าของมนุษย์เงือกป่ะครับ เวลาเราได้โดริกิเยอะๆครับโอ้โห โอ้ยเจ็บอย่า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 มาแถวนี้เพราะพี่ยังไม่ได้แต่งเลยยังไม่อยากหย่ากับน้องไม่ใช่ละมุกโคตรเก่า อย่าเล่าเลยดีกว่า <laughs> โอเคมาวางเนื้อไปเผาจ้า อือหือ ช่วงนี้ต้องมานั่งเผากันนิดนึงนะครับ นี่ทำไมผมขึ้นมาแล้วอยู่ดีมันกลายเป็นแดนหิมะไปเลยวะเนี่ย <laughs> อินดี้สไตล์จริง เออโอ้โหเนื้อเยติเพิ่มโคตรเยอะเออไม่ใช่นี่ไม่ใช่เนื้อเยติมันชื่อเนื้ออะไร โพล่า อัลซ่า ยูซ่าอัลซ่าอะไรเนี่ยแหละครับ ใครรู้คำอ่านที่ถูกต้องก็มาแชร์ความรู้กันได้ครับเชื่อ เออเออนั่นแหละเนื้อฟรี เผาต่อจ้า รอฉันรอเนื้ออยู่แต่ไม่รู้จะเผาเสร็จเมื่อไหร อยู่จะเดินอยู่จะเดินออกไป เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ใจเย็นพวกใจเย็นใจเย็นเออ เก็บเวลครับเก็บเวลโอ้โหรู้สึกรวยเวลมากเลย <laughs> อยากอัปเกรดแล้วสิ ไอ้เนี่ย power stone ทำไงครับเออแต่รู้สึกนี่ผมผมเจอหนึ่งผมเจอหนึ่งระหว่างรอเผาเนื้อไปเลย เดี๋ยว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 เอาให้ดูครับเอออ่ะเนื้อยังเผาอยู่นี่นี่ผมเจอของเด็ดน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวขอเช็คนิดนึงครับอยู่ไหนนี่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  นี่นี่นี่ปืนนี้ครับปืนทำจาก Gravity Core ครับแล้วก็ Obsidian ครับที่น่าสนใจคือตรงนี้ครับนี่ ถ้าเราเก็บสะสมนี้ได้เราทำเป็นปืนนี้ได้เลยครับ Gravity Controller ครับ น่าสนใจมากเลยเดี๋ยวผมต้องมาเก็บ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 อือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปเนื้อเสร็จยัง กิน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  อ๋ออิ่มโอเค อันนี้โยนทิ้งครับ นี่ Gravity Controller น่าสนใจมากเลยแล้วนี่ทำอะไรอีกได้อ่ะ เออแกครับหลายชั้นจังเลยเว้ย โอ้โห my goodness เออเก็บไว้ก่อน <laughs> รู้สึก เอา Gravity Controller นี่มันคือตัวหลักเลยนี่น่ะโอเคเดี๋ยวต้องไปบุก ดาวอีกรอบนึงแล้วนะครับแต่ว่าคราวนี้จะบุกอย่างมีจุดประสงค์นะครับ โอเคมาดูนี่ว่าว่ามีอะไรให้เราคาอีกไหมโอ้ my god super model นี่ <laughs> แร่อะไรเนี่ย โอ้มีแร่ต่างๆใหม่ๆด้วยเนี่ยด่ามาเป็นแฉกชแวบชแวบ นี่นี่ผมต้องไปเอาจากโลกไหนเนี่ย <laughs> โลกนี้ผมไม่น่ามีนะเนี่ยอืมมีแต่ของดีๆน่าเล่น ผมพลาดไปได้ไงเนี่ยตอนแรกที่ไม่ค่อยได้เล่นเพราะรู้สึกว่าไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นเลยครับโอ้แต่รู้สึกคิดผิดคิดผิด ค่อยคิดผิดอย่างรุนแรงและแรงรุนมาก Oh my goodness เจติแกอย่ามาเยอะ โอเคไปครับเดินทางกันต่อดีกว่า ไป โอเค อย่างแรกครับเราต้อง ไปหา ลูกลูกจำได้ว่าตอนเราขึ้นมานี่เราเจอลูกลูกหนึ่งนะเนี่ย ไม่ไม่ไม่ใช่ผมลูกผมหมายถึงว่าลูกไอ้กาวิตี้น่ะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนต้องหาต้องหาอือหือ เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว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 อืออือหือ มาเป็น skill water water weeding อือหืออ๋อค้างค้างค้างอือหือ อุ้ยเกือบ เกือบกระเด็นออก game เลยไหมล่ะ ค้างแบบแหลกแรงรุนมาก น้ำแข็งตรงนี้น่านอนนะเนี่ยอากาศเย็นเย็น หนาวไปถึงนอกจอเลย โอ้โห อืม โอ้โห นี่ไม่เกรงใจใครนี่ร้อง Let It Go ไปแล้วนะ เออแต่ตอนนี้เกรงใจครับยังไม่ลองยังไม่ลอง เพราะว่าลองไม่พอครับ เนื้อฟรีใครจะ ภาพใจไหวอือหือยิ่งกว่าเฮ้ย โอ้โหโอ้โหเล่นหลังเหรอ เล่นหลังเหรอเล่นหลังเหรอเล่นหลังเหรอฮะฮะเยติคุงเยติคุง เยติคุงเนื้อคุงเนื้อคุงเออไอเนี่ยเนื้อคุงไปเลย ผมว่าผมต้องหาที่อยู่ที่มันเป็นหลักแหล่งกว่านี้นะนะ รู้สึกตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มไม่ไหวแล้วนะ เริ่มไม่ไหวจริงๆเลยนะครับ คือ เนื่องจากมันมีที่อยู่ไม่เป็นหลักแหล่งครับทำให้ผมหาทรัพยากรของพื้นที่นั้นๆได้ไม่เต็มที่ครับ อ๋อเจอลูกแล้วเจอลูกแล้วโอเคโอเคโอเค อ่ามีทรายกับนี่อ่ะใช้สองอันนี้เลยครับไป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 เออนั่นแหละเราจะลองทำ gravity controller ดูครับ ปัญหาคือเรามีเพชรไหมอ่ะอยากได้เพชรจังเลยอ่ะ เฮ้ยอีกแล้วเหรอ อยู่คืออะไรเนี่ย น่ารักน่ารักมาก แต่อย่ามาหาพี่อย่างนี้สิพี่กลัวนะ เออโอ้ดาบยังสองอยู่เลยจ้ะ เดี๋ยวนะผมยังอุ้ยด้านบนอาจจะมีเพชรด้านบนอาจจะมีเพชรอ่ะลองไปดูครับ โอเค ต่อต่อต่อเร็ว อือหือขึ้นขึ้นขึ้น อ่าโอเค เอาเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปสองอันทำไมเนี่ยเปลืองบล็อกชะมัดเลย ขึ้นขึ้นจ้าใกล้ถึงยังใกล้ถึงยังเออประหยัดหินได้มากที่สุดครับตอนนี้บอกเลยว่าจนมากจนหินเนี่ย เร็วจ้า อือหือพี่ใจร้อนเนี่ยวัยรุ่นใจร้อนเนี่ยอือหือ ทำไมมันสูงจังแวะ เฮ้ยจะถึงยังแวะอ๋อจะถึงแล้วจะถึงแล้ว โอเคเดี๋ยวจะทำ gravity controller ดูครับ โอ้โยโย่โอ้โหพอดีพอดียิ่งคำนวณไว้ หินหมดอย่างนี้ทำยังไงต่อดีเนี่ยครับ โอเคป่ะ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 ขุดเลย โอ้โหบบบ้า เหมือนได้ยินเสียงใครคุ้นๆจะไว้ใจได้กลา อย่าเพิ่งอยู่ โอเคผมย้ายข้างก่อนนะเพราะว่าเฮ้ยโอ้โหโมเมนต์นี้ชอบชอบไปครับ อ่าอันนี้ต้องเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวผมต้องขุดไอ้รอบๆนี้ให้หมดเลย แต่ไอ้ด้านในนี่ขุดไม่ไหวจริงๆนะขุดเฉพาะไอ้แกนด้านนอกแล้วกันครับ โอเคแต่เดี๋ยวเราขุดไอ้นี้ให้ได้อีกสักอันก่อน จะได้ทำปืนหลายๆเวอร์ชันได้นะ โอ้ยน่าเป็นชาติ มี haste ไหมไอ้ที่มันเอาไว้เร่งความเร็วนะครับโอ้โห นึกถึงแฟชั่นขึ้นมาทันทีนะครับยังไม่เลิกถ่ายนะยังไม่เลิกถ่ายใจเย็นใจเย็นบางคนคิดว่าพี่กิวแตกแล้ว กิวพี่แตกไปแค่ส่วนเดียวครับน้องเชอ โอเคมามาเรากลับเข้าเรื่องวันพีกันดีกว่านะตอนนี้ก็ โดริกิผมก็เจ็ดร้อยห้าสิบหกแล้วนะครับ วิธีการหาก็เบรียังศูนย์อยู่เลยเจ็บ วิธีการหาก็ไอ้ทำ quest ครับผมไปดูคนอื่นมาให้เขาบอกให้ทำ quest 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 แล้วก็ quest ในผมจะ quest เลยไงฮะอือหือ กิน โอเค ไม่ต้องห่วงครับ มีเพชรทำได้อย่างแน่นอนครับ โอเค งั้นเราขุดไปเรื่อยๆ ขุดไปเรื่อยๆเลย ต้องปั๊ม ต้องปั๊ม เพราะว่าอย่างนี้ ผมอยากรู้ว่า gravity controller เนี่ยมันคือมันทำอะไรได้เนาะ ก็มาลอง test ใน part นี้เลยกัน โอเค แค่นี้ก่อนครับ เพราะเดี๋ยวต้องไปหาลาวาอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมลืมนายไปเลย ลืมนายไปเลย ขอโทษ ขอโทษที่ลืม โอเค โอ้ my goodness ค่อยมาคุยตรงนี้ตั้งแต่ทีแรกเลยก็ได้เนี่ย เออ ต้องโยนอะไรทิ้ง ต้องตัดสินใจ Tomato seed เออ จริงด้วย คา คา นี่นี่แร่เนี้ยทำอะไรได้ เออ ทำเป็นบล็อก แค่เนี้ย แค่นี้เหรอ โยน เอาเพชรมาจ้ะ โอเค เพชร เพชรจ๋า พี่ขอหน่อยนะ อืม มีอะไรอีก ต้องมีอีก ต้องมีอีก ที่รู้ซ้าย ซ้ายตรงนี้ละหนึ่ง มีอีกไหม โอ้ มีเหล็กตรงนั้นนี่หว่า เดี๋ยวเพิ่งครับไปเอาเพชรตรงนั้นก่อน เดี๋ยวลืม เดี๋ยวลืม เป็นคนลืมง่ายด้วยความจำสั้นแต่รักฉันยาวนะแจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่แหละ โอเค มามามา redstone redstone ยังไม่จำเป็นต้องใช้ครับ เอานี่ก่อน เพชร โอเค สามเม็ดแล้ว ตรงนั้นมีอีกเม็ดหนึ่ง อีกเม็ด อีกเม็ดจ้า อ่า ได้แล้ว อะไรอีกขาอะไรอีก ใคร ใครมาเลอแถวนี้วะเนี่ย ไม่รู้จักมารยาทซะเลย ชิ แน่แน่แน่อือหือว่าแล้วยังทำ คนยิ่งพูดเหมือนยิ่งยุเลยครับ อือหือทำซ้ำทำซ้อน กลิ่นนี้ไล่มาเลยนะครับ เอ่อ tomato seed จริงๆนี่ควรเอาออกไปนะ เพราะเรายังไม่รู้ว่าใช้อะไรได้ เดี๋ยวค่อยไปหานั่งหาก็ได้ ไปช่างเลยครับ ไปไปไป ขอบล็อกเหล็กกลับไปหน่อยดีกว่านะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้เราจนเหล็กมากเลยนะ ไม่มีเหล็กจะทำอะไรกินเนี่ย ก็จะเลอเลยนะค่ะวันนี้เดี๋ยวขึ้นไปตบปากเลยหายเลอเลย อืม เวลาเลอนี่รู้สึกว่าต้องกินน้ำเยอะๆหรือก็ทำอะไรนะ เอ่อ ทำให้คนตกใจอีกรอบหนึ่งใช่ไหม <laughs> จะหายเลยครับ เออ เนาะ มาเดี๋ยวพี่ โดดไปจ้าเอ๋น้อง <laughs> อ้า ตกใจครับ ลืมหายใจเลย <laughs> โอ้ ไม่ใช่ อันนี้ก็โหดไป อุ้ย อันอื่นมันอยู่สูง ไอ้ขี้เกียจเหรอครับ <laughs> ขี้เกียจมันกินในใจ โอเค ไอ้ที่ผมตอบมาตอนแรกมันอยู่ตรงไหนวะ ตรงนู้นเหรอ โคตรไกล นี่พี่เดินมาได้ยังไงวะเนี่ย โอเค มามามา ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นการปั๊มบล็อกไปในตัวครับ โอ้ my goodness เอ่อ วิ่งอะไรเนี่ยมันเป็นเสียงไซเรนเลยตกใจนะเนี่ยขวัญอ่อนนะเนี่ย โอเคครับไป โอเค อือหือ มา ฮึบอู้หูแสบซีดถึงสวง ไปครับขุดลง สบายจริงๆ ปัญหาคือลาวาตอนเมื่อกี้ผมพลาดมาแล้วนะ จ๋าลาวาจากไหนอีกอะอ่ะงั้นขอตัดแล้วกันนะครับ เออเออเออคือยังไม่เจอลาวาหรอกครับแต่ว่าเจอบ้านแม่มดก่อนนะครับ เออแล้วก็แวะแวะกันนิดนึงนะครับจะได้ไม่เสียแบบ โอ้โหแม่มดไม่อยู่ด้วยเสร็จโจรละทีนี้ กิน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  โอเคครับได้เวลาจิกของนะวงเล็บนะครับนี่ทำได้เฉพาะใน game นะชีวิตจริงอย่าไปทำนะเว้ย โอ้ช็อกโกแลตเครกอู้หู golden apple มีคนบอกว่าบล็อกบล็อกนี้ปะช็อกโกแลตใช่ไหมครับบล็อกช็อกโกแลตสามารถนำมา craft เป็นช็อกโกแลตได้ จริงหรือเปล่า ช็อกโกแลตเปล่าวะนี่มันคาริเมสบล็อกเหรอ นี่อะไร เอาค้างค้างค้าง มันคือ sugar brick ก็มาโอ้โหก็คือ นี่ป่ะนี่ป่ะช็อกโกแลตบล็อกน่าจะใช่อันนี้ครับ ช็อกโกแลตบล็อก ใช่ช็อกโกแลตได้จริงๆด้วย เสร็จโจรครับแม่มดคุง นี่คืออะไร กิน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  อ้าว <laughs> มันเหมือนยังไงดีน่าจะเป็นคล้ายๆไวน์ชนิดหนึ่งนะครับเมาเลยทีนี้ โอเคนี่ชีสแซนด์วิชอาหารการกินนี่ครบครันจริงๆนะครับแม่บ้าน โอเค งั้นเนื้อเชิญกลับไปก่อนนะครับเราขอ ของดีๆแล้วก็ทุบช็อกโกแลตบล็อกไปแล้วกันเนาะทั้งหมดเลย โอ้โหแม่บ้านไม่มีอะไรจะกินแน่เลย ไม่ใช่แม่บ้านแม่มด ยึดดีเลยไหมเนี่ยโอเคนี่แหละบ้านผม โอ้ยเวียนหัวเว้ยได้ยังจ๊ะ โอ้ยปวดหัว <laughs> นี่แหละบ้านผมแม่มดโดนยึดแล้วจ้ะ โอเคเดี๋ยวเรา สร้างเตียงก่อนนะครับสร้างเตียงก่อน โอเค มาแล้วเดี๋ยวใน part หน้าแล้วเราจะมาลองดูกันดีกว่าว่าไอ้ gravity controller เนี่ยคืออะไร หามุมดีๆกัน แม่บ้านโดนยึดบ้านแล้วสักครู่นะครับเดี๋ยวแม่บ้านเข้าบ้านได้ครับ ไม่ใช่แม่บ้านแม่มดโอ้โหเออบอกไว้ <laughs> ไม่ต้องเข้านะจ๊ะ โอเคครับก็เดี๋ยวเราขออนุญาตใช้คำสั่งนิดนึงนะครับเพื่อการ save นะครับ time set เท่าไหร่วะ เจ็ดหมื่นไหม เอ่อเอา Facebook Facebook ไปเองครับโต๊ดโต๊ดนะครับโอ้โหพิมพ์มาไม่ ไม่ดูเวลานะครับแต่จริงผมถามเขาไปเองนะครับโอเคนอนก่อนนะครับ โอ้โหโคตรรัว จะโพสรัวขนาดนี้นี่โทรมาเลยก็ได้มั้ง โอเคก็สำหรับ part นี้นะครับใครชอบอย่าลืมกด like subscribe นะครับแล้วเจอกันใน part หน้านะครับสวัสดีก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ Goodbye เออจริงด้วยจริงด้วยอย่าลืม ผมลืมผมลืม จริง ๆ มีคนเขียนวาด fan art มาให้ผมนานมากเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยโอ้แต่ว่ายังไม่ได้เอามาโชว์สักทีนะครับ <laughs> ไม่มีเวลาเอามาใส่นะครับโอ้ขอบคุณน้องที่วาดมาให้มากเลยครับขอบคุณมากครับแฟนคลับ fan art อันแรกเลยนะเนี่ย ขอบคุณครับ